สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง full mag นะครับ แล้วก็ช่อง full mag นะครับ นอกจากจะมีทาง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังมีทางช่องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องทางที่สื่อสารติดต่อกันได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ผมเองก็ได้ไป ทดสอบเจ้า Ruger Mark IV นะครับ กับ บาเร็ตต้า 21A นะครับ ซึ่งก็ ยิงทดสอบกลุ่มกระสุนกันดูที่ 100 เมตรนะฮะ ก็ถือว่าได้ผลเป็นที่พอใจนะครับ ผมเองก็ตกใจนะครับว่าทำไมวันนั้นมันถูกได้ยังไงนะฮะ แล้วก็วันที่ทดสอบดังกล่าวนั้นก็ใช้กระสุนแค่ยี่ห้อเดียวนะครับ ก็คือยี่ห้อ อากีล่านี่นะครับ เป็นรุ่น Super Extra นะครับ เป็นความเร็ว standard นะครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับ ความเร็วก็ 1,130 ฟุต per second นะครับ เป็นลูก standard นะครับ ถ้าเทียบเท่ากับลูก CCI ก็คือเป็นลูก CCI หัวดำ standard นะครับ น้ำหนักหัวกระสุนก็เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ในเนื้อคลิปวันนั้นนะครับ ว่าเจ้า บาเร็ตต้า 21A กระบอกนี้นะครับ ยิงชุดแรกก็ 5 นัดแรกนะครับ ก็ ทั้งขัดทั้งแจมนะ ก็มีปัญหาในการป้อนกระสุนแล้วก็คัดปลอกกระสุนด้วยนะครับ ก็เพื่อจะเป็นการทบทวนความจำนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลนะฮะก็คือ 1 เสียงดังนะครับ 2 กระสุนไม่คัดปอกนะครับ นี่คือการ ขัดลำนะครับ อย่างนี้คือขัดลำนะครับ กำลังจะคัดปอกแล้วก็ กำลังจะป้อนใหม่นะครับ แต่ว่านัดเก่านะฮะมันยังไม่พ้นรังเพลิงนะครับ กระสุนนัดที่3นะฮะไม่เข้ารังเพลิงนะครับ เนื่องจากมีแรงดันที่ต่ำนะครับ ต้องขึ้นลำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ นัดที่5นะครับ เมื่อกระสุนจะเข้ารังเพลิงนะครับ ก็นี่นะฮะ นี่รู้เลยนะครับว่าเป็นกระสุนที่แรงดันต่ำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าชุดแรกยิงแล้วขัดตลอด ทุกๆนัดเลยนะฮะมีไม่ขัดเพียงแค่ไม่กี่นัดนะฮะนัด2นัดนะครับ แต่ชุด2นะครับก็5นัดนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เมื่อเรามากลับมาพิจารณาแล้วนะครับ มาดูที่ตัวกระสุนนะครับ ก็พบว่านะครับเจ้า บาเร็ตต้า 21A รุ่นนี้นะครับ ก็จะไม่ชอบกับกระสุน standard สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากกระสุนความเร็ว standard นะครับ จะมีความเร็วที่ช้านะครับจึงทำให้การทำงานของปืนนะครับ ไม่ครบถ้วนนะครับอาจจะคัดปลอกไม่สุดนะครับหรืออาจจะไม่คัดปลอกเลยก็มีนะฮะ ก็ จึงเกิดการขัดลำนะฮะแล้วก็แจมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เราก็จะแก้ไขโดยการ ใช้ลูกที่มันมีความรุนแรงสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น CCI Stinger หรือจะเป็น CCI Minimax นะครับก็ควรที่จะเลือกใช้กระสุนแบบนี้ติดปืนนะครับ ติดปืนนะครับแต่ถ้าเกิดซ้อมยิงเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับใช้กระสุนแบบนี้ก็ได้นะครับราคาถูก ราคาก็ไม่แพงนะฮะ ก็ถึงมันขัดลำบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราซ้อมยิงเล่นในสนามยิงปืนนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ขายกระสุนนะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ขายกระสุนนะครับไม่ต้อง คอมเมนต์มาว่าขายเท่าไหร่นะฮะผมไม่ได้ขายกระสุนนะครับเป็นเพียงการแนะนำกระสุนที่จะใช้มาติดปืนกับเจ้าบาเร็ตต้า 21A เท่านั้นนะครับ ความจริง กระสุน อากีล่าแบบนี้นะครับมันก็ใช้ดีนะฮะยิงกับปืนยี่ห้ออื่นนะครับอย่างเช่นลูเกอร์ 10/22 นะครับมันก็ไม่เป็นไรนะฮะ ยิงกับลูเกอร์ Mark 4มันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับแต่พอมาใช้กับบาเร็ตต้า 21A นะครับซึ่งก็เป็นระบบ blowback เช่นเดียวกันนะฮะก็เกิดการติดขัดขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็นกระสุนแรงดันต่ำนะครับมันถึงทำงานไม่ครบรอบนะฮะตามที่ผมบอกไว้ในข้างต้นนะครับ ก็แก้ปัญหาง่ายๆครับกระสุน.22 ก็ มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อนะฮะบ้านเรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นจากหัวดำมาเป็นหัวแดงติดปืนนะฮะแต่หัวแดงผมแนะนำเป็น CCI นะครับแต่หัวดำก็ใช้ซ้อมมือยิงเล่นได้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เราแก้ไขข้อบกพร่องมันได้ด้วยตัวเราเองนะครับไม่ต้องไปตกแต่งตัวปืนนะครับไม่ต้องไปตัดสปริงให้มันเบาขึ้นนะครับบางคนบอกว่าอ้าวทำไมไม่ตัดสปริง recoil ให้มันเบาขึ้นโอ้ย ถ้างั้น มันจะกลายเป็นผิดเรื่องแล้วฮะมันคนละวัตถุประสงค์กันนะฮะ ปืนใช้งานนะฮะก็ไม่ควรไปทำอย่างนั้นนะครับ กระสุน ก็ควรจะเลือกใช้ที่ดีนะครับเลือกใช้สิ่งที่มัน เหมาะสมกับปืนมันนะฮะอย่างเช่นกระบอกนี้นะผมทดสอบแล้วนะครับว่ามันชอบกับกระสุน CCI นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวดำหัวแดงนะฮะ CCI นะครับก็ ผ่านหมดเลยนะฮะเว้นแต่กระสุน ลูกปลายอย่างนี้นะครับที่มันยิงแล้วมัน ไม่คัดปอกนะครับมันลั่นแต่มันไม่คัดปอกนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ กระสุนที่เหมาะไม่เหมาะก็เพื่อนๆที่ใช้งานก็ลอง ดูทดสอบดูนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็คงเป็นการ แนะนำกระสุนติดปืน บาเร็ตต้า 21A แต่เพียงคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีข้อมูลคำถามอะไร หรือมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ใช้เจ้า บาเร็ตต้า 21A ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีการทดสอบอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ